ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ จะมาแนะนำนะครับ แอปที่ทำ intro นะครับ หรือซับไตเติล ของคลิปวิดีโอนะครับ ก่อน <coughs> คือแอปตัวนี้ก็จะ ทำ intro แล้วเขาเขาก็จะมี เขาเรียกฟังก์ชันให้เราเลือกนะครับ หรือ โปรเจกต์ให้เราเลือกว่าเราชอบแบบไหนนะครับ ก็คือเป็น intro ก่อนเริ่มต้นของวิดีโอนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ทำ YouTube ขอแนะนำเลยนะครับ เป็นแอปตัวนี้นะครับ นะครับ Intro Video Marker Logo and Track นะครับ Animation นะครับ ก็เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วแล้วก็ทำการเปิดนะครับ มาดูวิธีการนะครับว่า ทำ Intro สำหรับแอปนี้ทำอย่างไรนะครับ ขอเปิดเข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวขอผ่อนเสียงอ่าโอเค ทีนี้ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาเลือกเลยนะครับว่าท่านผู้ชม จะต้องการ intro รูปแบบไหนนะครับ ที่มันจะเหมาะกับตัวเองนะครับ สามารถเลือกได้หลายอย่างนะครับ แถบข้างบนนี้เขาก็จะมีให้เลือกนะครับ New สอง ดี สาม ดี อะไรเยอะแยะเลยนะครับ ทีนี้แต่ผมขอเลือกสำหรับโปรโมชั่นตรงนี้นะครับ จะทำเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนต่างๆท่านผู้ชมก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะครับ สำหรับแอปตัวนี้นะครับ Intro Video Marker นะครับ ผมขอเลือกอันไหนก่อนเลย ขอเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ ที่เมาส์ชี้ตรงนี้นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ เข้ากดเลือกเข้าไปเลยนะครับ กดติ๊กเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมกดที่ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ ตัวที่เมาส์ชี้ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งรอจนกว่าเขาดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วท่านกดกดตัวนี้เลยนะครับ ยู เอส ดี ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ มานำชื่อหรือโลโก้ของเราที่จะเข้าไป support กับไอตัวคลิปเมื่อสักครู่นะครับ อ่าก่อนที่เราจะนำคลิปหรือ ชื่อของ โลโก้ตัวเองหรือช่องตัวเองนะครับลงเข้าไปนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดเข้ามาที่ ดูที่เมาส์นะครับด้านล่างซ้ายสุดนะครับล่างซ้ายสุดนะครับ กดที่ edit นะครับตัวคำว่า edit ที่เป็นรูปฟันเฟืองตัวนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ กดเข้าไปแล้วให้ท่านผู้ชมกดบวกครับ กดเครื่องหมายบวกเข้าไปนะครับ ที่เมาส์ชี้นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมมาเลือกรูปได้เลยนะครับว่าจะเอารูปไหน โลโก้ไหนเข้าไปนะครับ ผมก็จะขอเลือกรูปช่องของผมนะครับตัวนี้นะครับตัวสีส้มตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป ทีนี้ท่านผู้ชมถ้าโลโก้เราอยู่ไม่ตรงกลางก็ทำให้มันอยู่ตรงกลางได้นะครับ ให้ท่านผู้ชมลากขยายนะครับใช้นิ้วนะครับ เอาเมาส์ค้างแป๊บนึงครับ ใช้นิ้วขยายให้มัน กว้างขึ้นนะครับ ก็ให้ผู้ชมลากให้มัน ตรงกรอบนะครับ ถ้าเกิด ใช้นิ้วนะครับใช้นิ้ว ถ้ามันอยู่อย่างนี้มันก็จะไม่ตรงกลางกับ intro ที่เราเลือกมาเมื่อสักครู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ เลือกให้อยู่ตรงกลางนะครับ ขยายให้เท่ากับกรอบตรงนี้นะครับแต่ให้ได้ปรับให้ได้ศูนย์กลางนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าจะให้เอียงนะครับปรับให้มันได้องศาดีๆ เดี๋ยวนะครับผมก็จะปรับให้มันได้เป๊ะๆนิดนึง โอเคก็จะสังเกตนะครับ มุมนี้บนบน ด้านข้างด้านล่างนะครับ ก็เอาพอประมาณนะครับให้มันได้กรอบสัดส่วนที่แบบว่าโอเคสุดๆนะครับ เมื่อได้แล้วเมื่อเราได้โลโก้ที่ตรงตามกรอบแล้วนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับติ๊กถูกตัวด้านบนนะครับด้านบนนี้นะครับ ติ๊กเข้าไป นะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมมาเลือก แท็บ ด้านล่างนะครับเพื่อจะใส่ชื่อช่องของตัวเราเองนะครับ หรือชื่อ intro ของตัวเองนั่นเองนะครับ ผมก็จะขอพิมพ์เป็นชื่อช่องผมแล้วกันนะ Channel นะครับ แท็กตัวล่างก็เป็นการจบก็ใส่อะไรเข้าไปอะไรก็ได้นะครับผมขอเลือกที่ว่า พิมพ์ผิดพิมพ์ผิดนะครับ ต้องมาตัวล่างนะครับ อันนี้ผมใส่เป็น subscribe YouTube แล้วกันนะครับ โอเคเมื่อท่านผู้ชมใส่เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมกด apply ตรงนี้ได้เลยนะครับที่เมาส์ชี้ตรงนี้นะครับ apply ได้เลยนะครับกดเข้าไปหนึ่งครั้ง รอ loading สักครู่นะครับ โอเคนี่ตัวอย่างมาแล้วก็ดูปึ๊บ ก็จะประมาณนี้อ่ะผมจะขอกดเล่นให้ดูใหม่นะครับ เมื่อกี้ผมปิดเสียงไว้อ่าเดี๋ยวผมขอดูเสียง เสียง intro ของเขาก่อนนะครับ อ่าทีนี้ เมื่อท่านผู้ชม อยากเปลี่ยนเสียงนะครับก็มาที่ Add Music ได้เลยนะครับตัวนี้ สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนเสียงนะครับ ก็สามารถมา add ตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการ Export ได้เลยนะครับ Export ตัวนี้ก็คือให้ท่านเลือกไปที่ โอเคนะครับกด Export นะครับ ตัวนี้ครับตัวขวาสุดนะครับ เขาจะให้เลือกครับ เอช ดี Full เอช ดี นะครับ แต่ถ้าเป็น normal นี่จะไม่มีโฆษณานะครับ แต่ถ้าเรากดเลือก เอช ดี Full เอช ดี ก็จะมีโฆษณาให้เราชมก่อนนะครับถึงจะ Export ได้นะครับแต่วันนี้ผมจะขอ Export เป็น normal ให้ดูนะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับคำว่า Export นะครับ โหลดสักครู่นะครับ เมื่อ Export เสร็จให้ท่านให้ท่านผู้ชมกด Save อีกครั้งหนึ่งนะครับกด Save อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคคือ Save เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็โฆษณาได้ขึ้นมาก็กดติ๊กออกไปนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็มาเลือกได้เลยนะครับว่าจะชอบ intro ตัวอย่างตัวไหนก็เข้ามาเลือก มีเยอะแยะเลยนะครับหลายฟังก์ชันหลายอย่างมากนะครับ ก็กดเข้ามาเลือกได้เลยนะครับ มีให้เลือกหลายอย่างนะครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กด ลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากทางช่องเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณในการรับชมนะครับสวัสดีครับ